รัฐช่วยเหลือ 500 บาทต่อครัวเรือนทั่วไทยเป็นข่าวจริงหรือไม่ข่าวปลอมหรือเปล่า วันนี้บุ๋มมาเช็คข่าวให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 19 มีนาคมปี 2567 ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆอีกเช่นเคยก่อนไปรับชมนะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากได้รับข้อความนะคะ หลายคนเนี่ยได้รับข้อความเนาะว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ได้มีนโยบายช่วยเหลือภัยแล้งชดเชยหลังคาเรือนละ 500 บาทต่อเดือน แล้วก็มีลิงก์เว็บไซต์ให้แตะแล้วก็ กดโน่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนใครได้รับบ้างนะคอมเมนต์รายงานตัวกันเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะบุ๋มตอนแรกบุ๋มก็งงนะว่าเขาได้ข้อมูลมาจากไหนนะคะ ว่ามีการช่วยเหลือ 500 บาท เป็นค่าชดเชยภัยแล้งจะได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บุ๋มก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะ ก็ไปเช็คที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ทุกคนเขาก็ได้มีการออกมาแถลงแล้วนะคะเขาบอกว่า จากการมีข้อมูลในเรื่องของการประปาส่วนภูมิภาคนะ แจ้งนโยบายช่วยเหลือภัยแล้งชดเชยหลังคาเรือนละ 500 บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะ กับ การประปาส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็พบว่า เป็นของมิจฉาชีพนะคะ ที่ส่ง SMS หลอกลวงให้ผู้ที่ได้รับ SMS นั้น กดลิงก์นะคะ ซึ่งเป็นลิงก์ปลอมนะ และกปภ.ไม่มีนโยบายจ่ายค่าชดเชยภัยแล้งแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะคะที่ได้รับ SMS นี้ก็อย่าไปกดลิงก์หรือว่าแตะลิงก์ใดๆแล้วก็อย่าส่งต่อนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ สรุปก็คือกปภ.ไม่มีนโยบายจ่ายชดเชยภัยแล้งนะคะ ข้อความ SMS ดังกล่าวเป็นข้อความที่ถูกส่งโดยมิจฉาชีพนะคะ หลอกลวงให้มีการกดลิงก์นะคะ แล้วก็เป็นการหลอกลวงนั่นเองนะคะ จบเนาะโอเคนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพี่ป้าน้าอาคนอื่นๆได้รับทราบโดยทั่วกันด้วยเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ